สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้ไขปัญหาเวลาที่เราดูทีวีอยู่แล้วช่องมันไม่เต็มนะครับ หมายถึงว่าภาพไม่เต็มจอนั่นเองนะครับ เวลาที่เราต่อเสาอากาศนะครับ เราจะแก้ไขยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะผมรบกวนนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราไปดูนะครับเบื้องต้นนะว่าทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต่อแบบเสาอากาศนะครับ นี่ครับ แบบเสาอากาศมาที่ทีวีนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นทำยังไงนะครับผม ก็คือเบื้องต้นตอนนี้ที่ผมดูอยู่คือยกตัวอย่างเช่นช่องไทยรัฐนะครับ ไม่เต็มจอนะครับทำยังไงนั่นเอง ให้เรามาที่รีโมทครับ รีโมทจะมีปุ่มรูปฟันเฟืองอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นทีวีบางรุ่นก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นไปนะครับผมกดที่ ปุ่มฟันเฟืองนะครับ หลังจากนั้นเรามาที่ภาพนะครับ ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อนะครับ ทุกแบบทำเหมือนกันเลยนะครับ พอมาที่ภาพเราก็มาที่ตรงนี้ครับ การตั้งค่าหน้าจอนะครับผม หลังจากนั้นเราลงมาที่ตรงนี้ครับ โหมด หน้าจอนะครับ ให้เราเลือกเป็น 16:9 นะครับ จะเห็นได้ว่าด้านหลังนะครับผม ภาพกลับมาเต็มจอแล้วนะครับผม ก็คือทำประมาณนี้เลยนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลทีวีนะครับ smarttv หรือว่า androidtv นั่นเองนะครับผม การแก้ไขก็ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นก็กดที่ตั้งค่าได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นบางรุ่นก็กดที่เมนูนะครับ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าภาพเหมือนกันหมดเลยนะครับผม ถ้าชอบวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ